สบายดีทุกคนมื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งการขายงัวอยู่ประเทศอังกฤษเนาะว่าสิขายได้โตเท่าใดเนาะมันสิแตกต่างกับบ้านเฮาบ่เนาะมันสิได้ราคาถูกราคาแพงส่ำใดเนาะมื้อนี้พาทุกคนไปเบิ่งวิธีการขายงัวและก็ขายงัวอยู่อังกฤษเนาะนี่ <laughs> มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเด้ตื่นแต่เจ็ดโมงเช้าพี่น้องรถเขาจะมาหับเอางัวมื้อนี้เฮาสิเอาไปขายกันว่ามันสิได้หลายปานใดเนาะไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ก็จะเป็นรถที่เขาจะมาหับพี่น้องนี่ คันบักง่ายซะ เขาจะมาหับเอางัวเฮา
It doesn't, that, that three, the three and the four makes no difference.
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย
It's the six.
Ah, we have to maybe put the four on first and the six in the middle.
มีคันได ขึ้นนำ
Maybe try, but you definitely can always knock the one back.
Which is, is the six the biggest bit? The middle bit.
นี่ก็จะเป็นงัว
It'd be bigger than
ที่เราสิเอาไปขาย
the front is, the front is the biggest bit.
Is it? I thought it was the smallest.
No.
พอเขาไปแล้วเขาก็สิล็อกมันไว้ ล็อกมันไว้เป็นสันเป็นสัน
You never notice David's never drive.
รถเขาก็จะเอางัวเฮามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะทุกคน ซึ่งว่าเฮาก็มาฮอดสถานที่แห่งนี้แล้วทุกคน คล้ายๆเป็นศูนย์รวมที่เขาเจ้าขาย ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์ทุกอย่างเลยทุกคน เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เขาก็จะเฮ็ดครบวงจรนะมีการซื้อการขายอิหยังต่างๆเนาะ นี่ก็จะเป็นสังเวียนหรือว่าโซนที่เราจะเอางัวเรามาขายเนาะทุกคน มันจะเป็นลักษณะแนวนี้เลยทุกคน คล้ายๆแบบสังเวียนตีไก่บ้านเฮานะ และนี่ก็พาทุกคนมาเบิ่งเนาะงัวที่เขาเจ้านำมานะเขาจะมาขังไว้เป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้เลยทุกคน เขาจะมาขังปะไว้เนาะ เขาจะไปหับมาจากแต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มเนาะ แล้วเขาก็จะมาขังไว้เป็นโซนเป็นโซนก่อนที่เราจะเอาไปขึ้นขายทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน จะมีงัวหลากหลายสายพันธุ์พี่น้องแบบ มีทั้งงัวนมงัวพันธุ์งัวซี้นงัวเนื้องัวหยังหลายๆสายพันธุ์ทุกคนจะเห็นได้เลยว่างัวอยู่นี่เนาะจะมีลักษณะแตกต่างกันแล้วก็จะมีลักษณะหลายสีสันเลยพี่น้องจะเบิ่งแม่หน้าตามันแต่ว่างัวอยู่นี่เนาะแบบหน้าตามันเป็นจั่งใดวะหน้าตามันเป็นหึกๆนะทุกคนมันโตใหญ่เนาะแล้วมันก็หน้าตาหึกบ่คืองัวบ้านเฮาเนาะงัวบ้านเฮามันโตน้อยๆแบบคล้ายๆว่าหน้าตางัวบ้านเฮามันยังเป็นมิตรนะข้อยบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะคล้ายๆว่ามันโตใหญ่แล้วมันโตขึ้นหั้นนะมันก็เลยเฮ็ดแบบงัวหน้าตาหึกๆพี่น้อง <laughs> ข้อยคิดแบบจั่งใดแหละบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าเบิ่งแบบมันคือแบบลักษณะแบบมันจ้องเบิ่งหน้าเราแบบมันบ่ได้ย้านคนก่องัวอยู่นี่นะพี่น้องมันเฮ็ดหน้าตาแบบแนมเบิ่งเจ้าส่ำอิสังนี่ส่ำสิกินเรานี่พี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นงัวเฮาเนาะที่ว่ารถเขาจะไปหับมาแล้วเขาจะเอามาป้าไว้นี่เนาะแล้วก็จะเอาไปขายต่อทุกคน นี่เป็นงัวเฮาที่ว่าเฮาสิขายในมื้อนี้สามตัวนี่ใหญ่แห้งสามตัวนี่นี่อันนี้มันเป็นของเฮาที่สิขายเนาะหาลอกที่จะเอามาขายมื้อนี้รวมประมาณสาวสักสองตัวจะเอามาขายมาเบิ่งนำกันว่าสิได้ราคาเท่าใดเนาะนี่ก็จะเป็นของคนอื่นที่เขาจะเอามาขายกันนี่มีตัวบางใหญ่บางใหญ่คนงวดที่เขาจะเอามาขายกันนะตัวใหญ่อีหลีมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายอันนี้มึงตีเห็นตัวไรก็ตัวบางใหญ่บางใหญ่ทุกคนได้ยินบ่เสียงแง่ๆที่เขาจะเว้าอ่ามันเขาขายขายแกะกันเนาะแต่ว่าเขาสิมาขายงัวมื้อนี้เขาบ่ได้มาขายแกะเนาะเพราะว่าเขาจะเปิดเปิดสตาร์ทให้ขายก็คือสิบโมงเนาะตอนนี้ฮะก็เป็นเวลาเก้าโมงเพราะฉะนั้นเฮาถาเขาจะเปิดการประมูลนะว่าเปิดการขายก่อนนี่จะเป็นงัวที่เขาจะมาขายพี่น้องตัวบักใหญ่บักใหญ่ก็บ่ฮู้ว่าราคาเขาขายกันเท่าใดนะเขาซื้อกันเท่าใดเนาะเฮาต้องไปเบิ่งนำกันว่าราคาขายตัวจริงมันสิได้เท่าใดโตบักใหญ่บักใหญ่มาติทุกคนใหญ่แห้งที่ทุกคนหนามันอ้าตัวบักใหญ่บักใหญ่สอนไว้นี่พี่น้องเอ้ทุกคนตัวนี้เป็นตัวเถิกตัวบักใหญ่ซะ
เบิ่งทุกคนข้อยสิปีนขึ้นไปปีนเทิงๆสิถ่ายมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งนำกัน นี่ทุกคนปีนได้เท่านี้ทุกคนภาพที่ได้มา มันมีหลายโตทุกคนข้อยย้านในที่เขาเจ้าเอามาขายมื้อนี้มีแต่ประมาณห้าร้อยโตหกร้อยโตนะทุกคน แต่ว่ามันจะแยกกันอยู่ล็อกละห้าหกโตบ่สิบโตบ่อิงตามเนาะก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนมึงหน้าตางัวบ้านเขาจะเบิ่งซอยกันติเจ้ามันหนาเป็นมิตรบ่เขามันหนาหึกนะมันโตใหญ่แล้วมันหนาหึก เป็นนำแบบข้อยคิดไปเองบ่หรือว่าพวกเจ้าคิดว่าแนวใดเนาะมันโตใหญ่เจ้าเบิ่งแบบงัวบ้านเขาหั้นนะตามที่ข้อยเลาะเลาะเลาะมาเนาะบ่ค่อยเห็นงัวแบบแบบงัวเป็นกระดูกแบบคือว่าจั่งใดงัวสันห่างแบบกระดูกกระดิกส่วนหลายจะเป็นแบบงัวแต่ละตัวมันจะเต็มเต็มเต็มเลยทุกคนเบิ่งขาโอนขาต้นขาเต้นมันบักใหญ่ๆบักใหญ่ๆพี่น้อง
อันนี้ตัวที่เขาจะมาขายเลยมันมีหลายสีสันก็พี่น้องมีโตได้กึ่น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 โตได้ก็โตบักใหญ่บักใหญ่ให้โตเถิก
These are the wing.
ออรวิ่งออรวิ่งพี่น้อง <laughs> สายพันธุ์เธอจะมากดมันสะออนได้กดมันโตบักใหญ่บักใหญ่ <laughs> ออรวิ่งโตมันคือกันกับตัวสีดำทุกคนตัวใหญ่ให้กันแต่ว่ามันต่างแต่สีมันออรวิ่งแม่ตัวบักใหญ่บักใหญ่นี่ตัวสีดำอยู่บ้านอยู่เฮือนแฟนจะมีแต่ตัวสีดำกับตัวสีเทาแล้วก็ตัวหนาขาว นี่ทุกคนตัวนี้เป็นตาสั่งขนาดพี่น้องจะมองแม่คนมัน คนไม่เป็นมายกมายิกแล้วก็การขาวการเนี่ย
These are Galloway.
อันนี้ชื่อไทยมันเป็นกาลเว
I want to stand up on the
อืมอ๋อ
stand up on the edge and make it.
อ่าโอ้ฮันนี่เนี่ยทุกคนกาลเว I like this แม่ทุกคนเป็นตาหักไอ้ตัวนี้ไหนว่าการขาวการดำจะบางคนมันนะทุกคนแบบว่าซับไปซับมาซับไปซับมาแบบคือแตงเอานี่คนมันนะตีอะไรดิคนมันงอแบบนี้อะจะบางคนมันยิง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 แล้วก็งอซับไปซับมาเลยงามข่อยว่าข่อยอยากได้งัวแบบนี้แฟนเขาว่าบอบ่ซื้อว่าซั่นเพราะว่าตอนแต่ก่อนมีอยู่แต่ว่ามันพยายามสิซนแฟนข่อยเนาะแล้วแฟนข่อยก็เอามันไปขายบัดนี้เขาก็บ่เลี้ยงมันเลยสายพันธุ์นี่นะมันดื้อมันซนเฮีย อันนี้จะเป็นสายพันธุ์อีหยัง การ
Simmental.
เซ
You, you know the one that you crouch down next to? It's like that.
เซเว่นแพล
Simmental, yes.
เซเว่นแพลพี่น้อง สายพันธุ์เซเว่นแพลหนามุมขนาดเซเว่นแพลพี่น้องหนาเพิ่นหนาเพิ่น Hello Hello มึงได้กดใหญ่แท้ใหญ่วะเฮ้ย Honey, they sell all of boy.
These are Simmental as well, but they're a cross. So they're different daddy, not
พี่น้องสายพันธุ์นี่ลามาซาน ลามาซานนะสันแม่โตมาลามาซานดิลามาซานทูฮะนี่
Yeah, Limousin too.
แต่ว่างัวบ้านเขามีพาสปอร์ตเบิดทุกโตพี่น้องคันบ่มีหนังสือบ่มีพาสปอร์ตก็คือบ่ได้ขายพี่น้องเขาจะบ่ซื้อต้องมีพาสปอร์ตงัวแต่ละโตมีพาสปอร์ตเขามีพาสปอร์ตแล้วก็เขาจะเขียนบอกว่างัวนี่สายพันธุ์อีหยังเนาะอายุจักเดือนจักเดือนได้รับวัคซีนมาจากครั้งวัคซีนยี่ห้ออีหยังเขาจะบอกเบิดก็ทุกคน อยู่นี่นะทุกคนได้ยินบ่เสียงห้องเสียงห้องขับสนั่นอยู่มันห้องว่าก็ว่าอยู่นี่เสียงออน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 ทางไหนแม่งเขาเจ้าประมูลเจ้าขายแกะกันพี่น้อง
มาพี่น้องในโมงเวลาในการขายเด้อจ้ะทุกคนมาเบิ่งวิธีการขายของเขาเจ้าเลยจ้ะคนขายเนาะก็จะไปไล่ทุกคนเขาไปในสังเวียนไปไล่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 ให้มันโซ่โตพี่น้องโซ่โตเห็นบ่คนที่เขาเจ้ายืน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 อ้อมสังเวียนนะทุกคนคือคนที่เขาจะซื้อเนาะแล้วเขาก็จะ ย่อมือขึ้นเนาะ แบบบางคนก็ย่อมือขึ้น เห็นบ่ผู้ที่ว่าถือไม้นะทุกคน คนนั้นจะเป็นคล้ายๆแบบกรรมการบ่หรือว่าหยัง เขาเจ้าจะอ่าบิดราคาขึ้นบิดราคาขึ้นเนาะ ผู้นั้นเสนอราคานั้นเสนอราคาเท่านี้เนาะ เขาเจ้าเว้าไวไวพี่น้องแบบภาษาอังกฤษเนาะของคนอังกฤษนี่นะ เขาเว้าแบบจั่งใดว่าเว้าไวอีหลีเนาะพี่น้อง ฟังแบบคือครูบาเทศน์นี่พี่น้องเอ้ย เว้าไวอีหลีเนาะ ข้อยบ่เข้าใจซ้ำนะว่าเขาเจ้าเว้าอิหยังกันเนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นแบบเออ thirty-two thirty pound sixty sixty one hundred one thousand เขาเจ้าจะเว้าแบบนี้ แต่ว่าเขาจะเว้าไวอีหลีเนาะพี่น้อง ลักษณะการขายก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะทุกคน จะแบบคล้ายๆว่าเปลี่ยนเวียนอ่าเปลี่ยนกันไปเนาะทุกคน เปลี่ยนเอางัวแต่ละโตแต่ละโตแต่ละโตมาเคยมาจะได้มาขึ้นสังเวียนเนาะ คนหนึ่งที่เขาจะเอามาขายเนี่ยเขาจะเอามาขายหลายเลยบางคน บางคนก็เอามาเป็นสี่ห้าสิบโตค่ะทุกคน เขาจะเอามาขายนะ คืองัวที่ว่าเขาจะเอามาขายเนาะ ราคาเริ่มต้นหรือว่าราคาที่เขาจะสตาร์ทขายนะอยู่ที่เก้าร้อยพาวต่อหนึ่งโตเนาะ หลังจากนั้นคนซื้อก็จะบิดราคาบิดราคา แต่ส่วนหลายเนาะก็จะประมาณอ่าพันอัพขึ้นเมื่อเนาะที่เขาเจ้าขายกันเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องเบิ่งนำขนาดของงัวเนาะ อายุของงัว เบิ่งตัวจริงทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นตัวเถิกหั้นจะได้ราคาแพง ราคาสูงกว่าเนาะ สูงกว่าตัวแม่เนาะ ทุกคนได้ยินบ่ ลักษณะการขายก็จะเป็นการขายแบบนี้ทุกคน คือเว้าไวแฮงอีหลีเนาะพี่น้อง แบบฟังนำก็บ่ทันพี่น้อง คล้ายๆครูบาเทศน์เลยจ้ะทุกคน แต่ว่าระยะเวลาในการใช้ต่อหนึ่งครั้งเนาะก็จะประมาณหนึ่งนาทีต่อหนึ่งชุดเนาะ เขาอาจจะเอามาขายแบบคล้ายๆบางบางโตบางครั้งก็โซโตตัวหนึ่งสองโตบ่สี่โตหกโตสิบโตบ่อิงตามแต่ว่าจะบ่สามารถใส่ได้หลายโตทุกคน เพราะว่าก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ สังเวียนมันเป็นสังเวียนที่แบบบ่ได้ใหญ่สินะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์อิหยังก็ได้พี่น้องบ่จื่อเนาะ แต่ว่าลักษณะการขายก็ตามนี้เลยจ้ะทุกคน ตามที่ทุกคนเห็นเลยจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นงัวที่ข้อยมักเนาะสายพันธุ์แบบนี้ การอยจ้ะพี่น้อง มึงที่มันน่าฮักขนาดพี่น้อง นี่ก็จะเป็นการขายสายพันธุ์การอยพี่น้อง ข้อยมักงัวแบบนี้นะ ข้อยมักแฮงถึงขั้นแบบพ่อของแฟนนั่นน่ะจนซื้อรูปอันที่เป็นอ่ารูปของงัวนี่นะเอามาให้ข้อยเนาะ เป็นของขวัญให้ข้อย แล้วว่าข้อยมักจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยเอามาตั้งอยู่โต๊ะหน้าคอมเนาะ นี่จ้ะทุกคน เบิ่งติ ข้อยมันเป็นตาแพงก็แบบ จะเบิ่งติ การ การขาวการ ก้านขาวก้านน้ำตาลเนาะ แล้วมันจะมีอีกก้านขาว แล้วก็ก้านดำ แล้วก็จะมีก้านขาว ก้านอีสังสีมันจะออกเทานะทุกคน งัวกาลาเวนะ สายพันธุ์กาลาเวนะ มันจะมีสีสันแบบมันงามทุกคน ระยะเวลาในการประมูลก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยจ้ะ ที่เว้าไปในคลิปก่อนก็ประมาณหนึ่งนาทีเนาะ ส่วนหลายก็ใช้เวลาประมาณนี่แหละหนึ่งนาทีเนาะ แต่ว่าบ่กายหนึ่งนาทีเนาะ บางเทื่อนะข้อยนับเบิ่งนาทีแท้ๆก็บางทีก็ประมาณสี่สิบวิเนาะ แล้วก็แล้วสินะ นี่จ้ะ ก็คือถ้าสมมุติเราประมูลแล้วได้ราคาเต็มแล้วก็เขาเจ้าก็จะไขประตูให้มันไปเนาะ ซึ่งว่ากาลาเวจบอยู่ที่ราคาเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบพาวต่อหนึ่งโตทุกคน นี่ก็จะเป็นชุดใหม่มาอีกแล้วทุกคน อ่า คนที่เขาไล่อยู่หั้นเนาะ อ่า ข้อยบ่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของงัวบ่เนาะ หรือว่าเป็นพนักงาน แต่ข้อยว่าน่าจะเป็นพนักงานเนาะที่เขาเจ้าเข้าไล่อยู่หั้น เจ้าของงัวบางทีอาจจะบ่ได้เข้ามาไล่แต่อาจจะเบิ่งข้างๆ เบิ่งอยู่ข้างๆเนาะ อิงตามเนาะแต่ละเจ้าของงัวเนาะ คือส่วนหลายที่ข้อยมากับพ่อแฟนหรือว่ามากับแฟนเนาะ มาขายแต่ละเทื่อ คือพ่อแฟนจะเข้าไปในสังเวียนเลยเนาะ แล้วก็แฟนก็จะเข้าไปในสังเวียนเลยเนาะ การขายก็จะเป็นลักษณะการประมูลคือจากทุกคนเห็นนี่แหละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ ถ้าสมมุติว่าไล่เป็นเงินกีบบ้านเรามันถูกอยู่โตหนึ่งก็จะประมาณซาวล้านขึ้นเมือเนาะทุกคน ประมาณนั้น ประมาณซาวล้านขึ้นเมือเนาะ คือกาละเวบักหนึ่งนี่ก็จะถูกอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดล้านนี่แหละทุกคน แต่ว่าส่วนหลายก็ตามที่ราคาที่เขาเจ้าแบบจบมาก็คืออยู่ที่ประมาณพันอัพพันอัพเนาะทุกคน ก็ถูกอยู่ประมาณซาวปลายล้านนี่แหละทุกคน อิงตามขนาดเนาะ แต่ถ้าเป็นโตเทิกนี่ห่วย บางโตก็เป็นประมาณห้าสิบล้านเด้อทุกคน โตเทิกนะ ก็คือมันก็ขึ้นกับขนาดของมันแล้วก็เขาเอิ้นว่าจั่งใด ความแข็งแรงของมันแล้วก็อายุของมันทุกคน ก็จะประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาไปขายอยู่บ้านเราเนาะ ข้อยว่าโอ้ ก็คือมีงัวส่ำประมาณห้าสิบโตบ่หรือว่าสามสิบโตนี่ข้อยว่าสามารถเฮ็ดเรือนก่อได้เลยทุกคน ก็ถือว่าเป็นเศรษฐีน้อยคนหนึ่งแล้วไปเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรามี อ่า ขนาดนั้นเนาะ ได้ไปขายขนาดนั้นนะทุกคน ก็บ่ บ่รู้ว่าราคางัวอยู่บ้านเราเนาะ มันราคาแพงปานใดเนาะ แต่ส่วนหลายที่เห็น อั่น เขาเจ้าขายกันก็จะอยู่ที่ประมาณห้าล้านห้าสิบล้านบ่งัวอยู่บ้านเราเนาะ หรือบ่เนาะ อาจจะมีราคาที่ว่าสูงกว่านั้น แพงกว่านั้นเนาะ ถ้าเป็นงัวพันธุ์อิหยังต่างๆนะ คืองัวอยู่ไทยเนาะ ก็จะมีโตละเป็นแสนก็ยังมีเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นข้อยก็บ่รู้รายละเอียดเนาะเกี่ยวกับงัว เพราะฉะนั้นข้อยก็ขอนำเสนอในมุมมองของ อ่า เกษตรกรอังกฤษที่ว่า อ่า ข้อยได้ อ่า รู้หรือว่าได้ศึกษาอยู่นี่มาเนาะ นี่ก็จะเป็นเที่ยวของ อ่า งัวของแฟนเนาะที่ว่าขายเนาะ แฟนก็จะเข้าไปในสังเวียนไปไล่กับเขาเจ้าเลยจ้ะ อ่า งัวอยู่นี่เนาะ คือของแฟนนี่ เอามาขายในชุดนี้ก็คือทุกคนเห็นเลยจ้ะ ยี่สิบสองโตเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ จะเปลี่ยนเทียนกันไปเนาะ ไล่ ไล่ อ่า อาจจะอิงตามแต่ละขนาดทุกคน คือพ่อของแฟนเนาะ เราจะเลือกเลือกเลือกตัวที่ว่ามันใหญ่ส่ำกันซี้นะ ก็เอามาเข้าชุดหนึ่งต่างหากเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันใหญ่ในระดับหนึ่งก็เอามาเข้าชุดหนึ่งต่างหากเนาะ มันจะอิงตามนะ แต่ว่าข้อยเบิ่งในตาของข้อยมันก็คือว่าบ่ได้ใหญ่เนาะ แต่ว่าข้อยบ่รู้ว่าเลา เลาเบิ่งแบบใดเนาะ เลาว่ามันใหญ่ แล้วเวลาก่อนที่จะเอามาขายเนาะ อ่า เราจะตบแต่งมันหน่อยหนึ่งก็คือ อ่า เป็นพวกขนมันซี้นะ ขนอยู่บ่อนอันหางมันซี้นะ เราก็จะตัดออกเนาะ แล้วก็ขนอยู่บ่อนหูมันนี่ เราก็จะตัดออกเพื่อหยัง แล้วข้อยถามว่าเป็นหยังจะคือตัดออก เพื่อให้มันแบบ ให้มัน ให้ ให้คนที่เขาเจ้าซื้อหั้นแนมเห็นก้นมันแบบก้นมันมีชิ้นใหญ่ใหญ่บ่ หรือว่ามันแบบมันแข็งแรงเนาะ บ่อนขนอยู่บ่อนหูมันตัดออกเป็นหยัง เพื่อว่าให้เขาเจ้าสามารถแนมเห็น number มันเนาะ ก็จะประมาณนี้การขายเนาะทุกคน ส่วนว่าการขายก็จะประมาณนี้ แต่ว่าคือ อ่า ในยี่สิบสองโตเนาะที่ว่าเราขายไปนี่นะทุกคน ก็คือราคาก็จะบ่ได้คือกันเนาะ ราคาบางโตก็จะได้แพงแหน่ บางโตก็จะได้ถูกแหน่ แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณพันอัปขึ้นเมือเนาะ ก็คือในราคายี่สิบสองโตนี่ตกเป็น รวมทั้งเบิดเนาะได้อยู่ที่ราคายี่สิบหกพันเนาะทุกคน ยี่สิบหกพันหกร้อย หกร้อยพาวเนาะ ถ้าไล่เป็นเงินบ้านเราก็ถูกอยู่ประมาณสองร้อยปลายล้านทุกคน ขอบใจหลายๆเนาะสำหรับทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้มาจนจบเนาะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อทุกคน ถ้าไผมักวิถีชีวิตของชนบทอังกฤษเนาะ เกี่ยวกับการเลี้ยงแกะเลี้ยงงัวจั่งซี้ ข้อยจะนำเสนอในมุมมองที่ว่าข้อยได้มาอยู่นี่ ตามที่ข้อยได้รู้ได้เห็นเนาะ แล้วข้อยก็อยากให้พี่น้องประชาชนลาว หรือว่าคนอื่นๆที่มาติดตามช่องนี้ได้เห็นนำกันเนาะ ว่าเขาเจ้าขายจั่งใด มีวิถีชีวิตการดำเนินแนวใดเนาะ เกี่ยวกับ อ่า กสิกรรมบ้านเขาเนาะ มีการจัดการการบริหารแนวใดเนาะ อยากให้ทุกคนได้เห็น บางเทื่อทุกคนก็จะได้นำไปเป็นบทเรียนบ่ในการที่ว่าเฮ็ดกสิกรรมอยู่บ้านเราเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะทุกคน ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย.